สวัสดีครับ อยู่กับช่อง kason 69 นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Guts and Blackpowder นะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้ผมก็จะมาอธิบาย 2 ด่าน ที่ผมเคยทำไว้ใน episode ที่ 3 ของ teaser คลิปผมก่อนหน้านี้ โดยด่านทั้งสองนั้นมีชื่อว่า Vardøhus Fortress และ Leipzig หากผู้ชมคนไหนที่สนใจร่วมสนุกกับพวกเรา ผมจะทำการแปะลิงก์ Discord ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ใน Vardøhus Fortress นั้น เราจะประกอบไปด้วยทหารทั้งหมด 3 ชาติด้วยกัน ได้แก่ รัสเซีย สวีเดน และเดนมาร์ก โดยเราผู้เล่นนั้นจะอยู่ในป้อมทหารของเดนมาร์กที่มีชื่อว่าวอร์โด ซึ่งปัจจุบันก็คือนอร์เวย์ โดยในตัวเกมจะมีพลุที่เราสามารถจุดได้ ซึ่งพลุที่เราจุดไปนั้น จะเป็นพลุที่เราไว้เรียกเรือที่อยู่นอกชายฝั่งบริเวณท่าเรือ แต่ด้วยความที่หิมะนั้นปกคลุม เราผู้เล่นจะต้องไปหยิบพลั่วเพื่อเปิดทางให้ทหารที่เหลือ โดยในขณะนั้นเราก็ต้องปกป้องคนที่ขุดหิมะ เนื่องจากมีพวกปีศาจที่พยายามมาฆ่าพวกเราอยู่ หลังจากผู้เล่นได้ทำการฝ่าดงซอมบี้และขุดหิมะมาสำเร็จ จะมีประตูบานหนึ่งพร้อมกับโบสถ์หลังหนึ่ง ซึ่งประตูบานนั้นเราจะไม่สามารถเปิดได้ โดยเราก็ต้องไปขุดหลุมศพของทหารเดนมาร์กคนหนึ่ง โดยเขาจะมีกุญแจอยู่ในศพของเขา หลังจากที่เรานั้นได้เข้ามาในประตูสู่ท่าเรือวอนโดเสร็จแล้ว ผู้เล่นที่เหลือนั้นจะต้องวางแผนตั้งรับเพื่อไม่ให้ปีศาจเข้ามาทำร้ายพวกเรา โดยจะมีหอคอยประภาคารที่เราสามารถไปเปิดได้เพื่อทำการเรียกเรือ หลังจากเราเปิดไฟบนหอประภาคารเสร็จ สิ่งที่ผู้เล่นต้องทำเป็นอย่างสุดท้ายก็คือ ยื้อบนท่าเรือและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของคุณ หลังจากนั้นจะมีเรือทหารรับจ้างมารับเรา โดยกัปตันเรือได้ทำการส่งสัญญาณให้ผู้เล่นนั้นขึ้นมา และก็ได้สั่งการให้คนในเรือนั้นยิงใส่ปีศาจเพื่อไม่ให้พวกมันนั้นขึ้นมาบนเรือ ในด่าน Leipzig เราจะเป็นทหารทั้งหมด 5 ชาติด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วย ฝรั่งเศส รัสเซีย บราเซีย ออสเตรีย และสวีเดน โดยเราผู้เล่นนั้นจะเกิดอยู่ในวิหารแห่ง Leipzig และเมื่อเราได้ทำการออกไป เราก็จะพบกับซอมบี้จำนวนหนึ่งที่เราจะต้องฝ่าดงเข้าไป พอผู้เล่นได้ทำการฝ่าดงจากพวกซอมบี้ เราจะพบกับประตูไม้ที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนา และเต็มไปด้วยพวก runner ถึงแม้จะมีบางคนเสียชีวิตจากครั้งนี้ แต่เราผู้เล่นก็ต้องเดินหน้าต่อไป เราจะมาโผล่อีกทีหนึ่งในร้านเหล้าของตัวเมือง และพอเราออกนอกร้าน เราจะพบกับ barricade ที่เราผู้เล่นไม่สามารถข้ามไปได้ แต่ด้วยความที่ว่าเราเจอคบเพลิงและรถเกวียนที่มีระเบิดอยู่ โดยเราผู้เล่นและพร้อมเพื่อนจะต้องช่วยกันเข็นระเบิด และเผา barricade เพื่อเอาถังระเบิดไประเบิดประตูกรงที่ผู้เล่นไม่สามารถเปิดได้ แม้ว่าคนที่จุดจะต้องเป็นคนเสียสละก็ตาม พอเราผู้เล่นได้มาถึงสุสานแห่ง Leipzig เราจะได้พบกับทหารกลุ่มหนึ่งที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ โดยพวกเขานั้นออกมาจากโบสถ์ โดยก่อนหน้านี้เขาได้พยายามหลบซอมบี้ภายในของหลุมศพใครบางคน โดยหลังจากนั้นไม่นาน พวกเราได้ทำการหารือประชุมกัน เนื่องจากว่าประตูเหล็กดังกล่าวที่ใช้เป็นทางออกไม่สามารถเปิดได้ โดยต่างฝ่ายต่างถกเถียงกันว่าเราควรทำยังไงต่อไปดี ก่อนที่พวกปีศาจนั้นจะตื่นขึ้นมาจากหลุม โดยไม่ทันได้ตั้งตัว หลังจากนั้นเราได้พยายามยื้อต่อไปไม่ให้พวกมันนั้นเข้ามาทำร้ายเรา แต่ได้มีชายคนหนึ่งซึ่งทำให้ทหารที่ยังคงเหลือรอดอยู่นั้น มีกำลังใจมากขึ้น เมื่อเจคอบได้มาเจอผู้เล่นในขณะที่ผู้เล่นนั้นกำลังต้านทานพวกซอมบี้อยู่ เขาได้ทำการจุดถังระเบิดและก็มาช่วยพวกเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นการคำนวณผิดพลาดของเขา แต่เขาก็ทำให้ทุกคนนั้นรอดจากที่นี่ ในขณะนั้นทุกคนได้ทำการรีบวิ่งไปที่สะพานเพื่อข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง และนี่ก็จะเป็นตอนจบของด่าน Leipzig ทหารที่เหลือได้ข้ามสะพานมาอย่างปลอดภัย แต่รู้หรือไม่ว่าพวกเขายังคงมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า